เดินไปน้องไปเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปดูไหน ดูสิ ดูอะไรล่ะ อันนี้น้องทำอะไรอยู่คะ
ทำกับข้าวค่ะ
ผัดข้าวเหรอคะ
เป็นไรค่ะ
อ๋อ ล้างผักเราช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่จานอ่ะ
นี่ไหนจานอยู่ไหนลูก ไหนจานอยู่ไหนอ่ะ มาใส่จาน
นี่เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้อร่อยจังเลย อ๋อแล้วไม่ล้างกระทะเหรอคะเสร็จแล้วล้างกระทะไหมคะหนักกระทะค่ะ ไปผัดไว้อะค่ะต้องไปล้างกระทะไหมคะไปล้างกระทะก่อนไหมคะ ฮะ แม่ค้าทำอะไรอะคะ อ๋ออะไรอะคะ โอ้มีเขียงด้วยเหรอคะ อ๋อล้างเขียงด้วย
เดี๋ยวก็มาทำ
อืม อ๋อแล้วก็มาทำโอเคค่ะมีมีดหรือยังคะ มีมีดไหมคะดูสิคะมีมีดไหมคะ โอ้อันนี้ช้อนอะค่ะ ใช้ได้ไหมคะ
แต่ไม่มีมีด
ไม่มีมีดไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะลูกไม่มีมีดก็ไม่เป็นไร อ๋อ แชร์กันแชร์กัน โอ้เปิดเป็นด้วยอ๋อเปิดได้สองอันเลยไหมคะ อีกอันนึงเปิดได้ไหมคะ
ใช่
อ๋อเปิดได้แบบนี้เหรอคะ ไว้เก็บของเหรอลูก
เรา
อ๋อไว้เก็บของ อ๋ออ่ะเก็บในนี้ไหมคะ อ๋อเก็บไหมคะ เก็บไหมคะ เก็บของไหมคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เนี่ยถ่ายนะป้าง ถ่ายแล้วป้างถ่ายแล้วถูถูถู เออเห็นป่ะ โอ้มาทำอะไรคะเนี่ย
อยากเอาปลา
อ๋อ เอาไหนป้าอยู่ไหนลูกป้าอยู่ไหน
เนี่ย
อึ๊บอึ๊บเอาหยิบลูกหยิบอึ๊บอึ๊บโอ้ย
อยากไปทำอาหาร
เอาทำอาหารนะทำ อ๋ออันนั้นทำอะไรคะ
ล้างค่ะ
อ๋อล้างผักเหรอคะ โอเคค่ะ อ๋อต้องมาทอดเหรอคะ โอเคค่ะ อ๋อเปิดไฟยังคะเปิดไฟหรือยังคะ หมุนเตาแก๊สยังคะ หมุนเตาแก๊สหมุนไฟตรงนี้ยังคะหมุนยังคะเอาหมุนไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
เอาหมดแล้วเหรอคะโอเคค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วบอกลูกค้านะคะลูกค้ารออยู่นะคะ
สวัสดีค่ะลูกค้า
ค่ะ อันนี้ทำอะไรคะ
ไป ตัวละค่ะ
อ๋อล้างแก้วเหรอคะ ล้างแก้วแล้วอ๋อกดไฟด้วยทำกับข้าวใช่ไหมคะ
งั้นหนูอยู่คนเดียวนะ
ทอดไข่ไหมคะมีกระทะไหมคะ ไหนกระทะอยู่ไหนคะกระทะอยู่ไหนคะ
ได้
ทอดไข่ไหมคะ
ไป
หยิบได้ไหมคะลูกหยิบออกมาได้ไหมหยิบได้ไหม อ๋อหยิบไม่ได้หรอ อ๋อเขาติดไว้โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นหม้ออย่างเดียวก็ได้เล่นหม้ออย่างเดียวก็ได้
เร็วๆไปเล่นตรงนู้นดีกว่าแล้ว
ไปไหนอะ
ไม่ให้
อ่ะป่า อ๋อ
ไม่หรอก
อ๋อค่ะค่ะ นี่ไงลูกอยู่นี่แป้ง นี่ไง อ๋อแป้งทำกับข้าวเหรอ ไม่เป็นไรไม่ต้องแขวนก็ได้ลูก เอาวางไว้วางไว้อย่าต้องล้างไงเดี๋ยวล้างไง อันนั้นเป็นร้านนะไม่ต้องไปดึงลูกไม่ดึง เปิดได้ไหม เปิดได้ป่ะ เปิดได้ไหม นี่ไงนี่ไงเขาเปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้เขาเปิดอย่างนี้นี่ไง เปิดอย่างนี้
เอาอะไรดี
เอาอะไรดีเหรอแล้วมีอะไรขายบ้างคะ
มี ที่ค่ะ
มีอะไรนะคะ
มีเค้กฝากค่ะ
โอเคค่ะเอาซุปผักค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
มีซุปผักแล้วมีอะไรอีกคะ แม่ค้ามีซุปผักแล้วมีอะไรขายอีกคะ อ๋อนี่เปิดร้านแล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ แม่ค้าล้างมือเหรอคะ อ๋อ
ได้
ล้างมือให้สะอาดใช่ไหมคะ
ใช่
มีพิซซ่าด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อใส่แครอทด้วยเปิดไฟแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวลูกค้านั่งรอที่โต๊ะนะคะ
ได้ค่ะนั่งรอเลยค่ะ
อ๋อนั่งรอเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ โอเคค่ะแม่ค้าโอ้โหแม่ค้าขายดีไหมคะ แม่ค้านี่มีหม้ออีกนะคะ มีหม้ออีกไหมนะคะ เอาไหมคะ เอาอะไรคะ ไม่เอากระทะเหรอคะ เอากระทะไหมคะไปผัดแล้วเหรอคะมีกระทะสองอันนะ เอาไหมทำอะไรดีคะ
ทำแก้วค่ะ
เอาแก้วเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ อ๋ออย่างนี้เลยเหรอคะได้ค่ะ
จะไปก็ล้างแก้ว
ได้ค่ะล้างแก้วด้วยนะคะ ล้างแก้วด้วยเหรอคะ
เออเห็นเหมือนแถวนี้จะมีโซนแบบ
อ๋อ อ๋อมีเพื่อนด้วยเหรอคะ
ใช่
ฮะ
เดี๋ยวอะไรต่อ
อันไหนร้องหน่อยสิ
Jingle bell jingle bell jingle all the way
พอหรอ มีคนร้องเพลง Jingle Bell เหรอ ไหนดูสิสวยไหม
Jingle bell jingle all the way
อืม
Jingle bell jingle all the way
เฮ้ย
ชาลีไทย Jingle bell jingle all the way Jingle bell jingle bell ร้องเร็วๆอ่ะ
อ๋อ
Jingle bell jingle bell
เดี๋ยวผมเข้าไปแล้ว
Jingle
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
bell jingle all the way ชาลีไทย
นี่ไงดู ดาวไปดูดาวป่ะ
Jingle bell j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 ingle all the way
อ่ะ โอ้หัวเราะใหญ่เลยเหรอ อันไหนลูก นี่ไงแป้งดูดาวเห็นดาวยังเห็นยัง
เห็น
เห็นไหมสวยไหม สวยไหม เห็นยังเห็นยัง
สวย
นั่นไงอยู่ไหน
สีแดงแล้วก็สีขาว สีขาวเต็มไปหมดเลย
ฮะ
สีขาวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อสีขาวเต็มไปหมดเลย ร้องเพลง Jingle Bell จบแล้วเหรอ จบแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่
จบแล้วเนาะ
ใช่
กลับบ้านได้ยังเนี่ย
บ้าน
กลับบ้านไหม กลับบ้านเปล่า